พระเทวทัตเส้นทางแห่งอำนาจและบาปกรรม กลางดินแดนที่ห่มคลุมด้วยกลิ่นธูปและเสียงสวดมนต์แห่งพระพุทธศาสนา เรื่องราวของพระเทวทัตปรากฏขึ้นเป็นเงาซ้อนทับอยู่ในหน้าประวัติศาสตร์ ศิษย์องค์หนึ่งของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้เคยมีความสามารถเปล่งประกายในวิถีแห่งธรรม หากแต่จิตใจกลับหลงใหลในอำนาจและความทะเยอทะยาน นำพาตนเองไปสู่เส้นทางอันแตกต่างจากพระศาสดา จุดเริ่มต้นแห่งปณิธาน พระเทวทัตเป็นพระราชโอรสของพระเจ้าสุปปพุทธแห่งโกลิยวงศ์ และเป็นพระอนุชาของพระนางยโสธรา พระเทวทัตจึงเป็นพระญาติใกล้ชิดของพระพุทธองค์ หลังจากเจ้าชายสิทธัตถะตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระเทวทัตก็ตัดสินใจออกบวชในพระพุทธศาสนา ท่ามกลางความเคารพและศรัทธาจากเหล่าพุทธบริษัท ในช่วงแรก พระเทวทัตมุ่งมั่นศึกษาและปฏิบัติธรรม จนได้รับการยอมรับจากหมู่สงฆ์ในด้านปัญญาและความสามารถ ทว่า เมื่อวันเวลาผ่านไป กิเลสในจิตใจของพระเทวทัตเริ่มก่อตัวขึ้นอย่างเงียบงัน ความปรารถนาในลาภยศและอำนาจค่อยๆ กัดกร่อนศรัทธาอันบริสุทธิ์ของตน ความทะเยอทะยานที่ถูกเร่งเร้า เมื่อได้เห็นพระพุทธเจ้าทรงได้รับความเคารพอย่างสูงสุดจากหมู่สงฆ์และประชาชนเป็นนิรันดร์ พระเทวทัตเกิดความอิจฉาและปรารถนาจะเป็นผู้ปกครองคณะสงฆ์เสียเอง เขาเริ่มใช้วาทศิลป์ปลุกระดมภิกษุที่อ่อนศรัทธาให้มองเห็นว่าตนเองเหมาะสมกว่าพระพุทธองค์ พระเทวทัตเสนอข้อปฏิบัติที่เคร่งครัดยิ่งขึ้น เช่น ห้ามฉันเนื้อ ห้ามอยู่ในที่พักถาวร และต้องดำรงชีพด้วยบิณฑบาตเท่านั้น ด้วยหวังให้หมู่สงฆ์เห็นว่าตนเคร่งครัดและน่ายกย่องกว่า แต่พระพุทธองค์ตรัสปฏิเสธและทรงชี้แจงว่าพระธรรมวินัยที่พระองค์วางไว้นั้นเป็นไปเพื่อความเหมาะสมแก่จิตใจของมนุษย์ที่ยังต้องดำรงอยู่ในโลก พระเทวทัตมิอาจยอมรับได้ เขาจึงพยายามสร้างความแตกแยกในคณะสงฆ์ โดยนำภิกษุจำนวนหนึ่งแยกตัวออกไป ทว่าสุดท้าย ภิกษุเหล่านั้นก็สำนึกผิดและกลับมาสวามิภักดิ์ต่อพระพุทธองค์ ความอาฆาตและแผนร้าย เมื่อไม่สามารถแยกคณะสงฆ์ได้สำเร็จ พระเทวทัตจึงคิดกำจัดพระพุทธองค์เสีย เพื่อขึ้นครองอำนาจโดยไม่มีสิ่งขวางกั้น เขาวางแผนสังหารพระพุทธเจ้าอยู่หลายครั้ง ทั้งการปล่อยช้างนาลาคิรีให้ไล่ทำร้ายพระองค์ การกลิ้งหินจากยอดเขาเพื่อให้หล่นลงมาทับ และการวางยาพิษในพระกระยาหารของพระพุทธเจ้า ทว่าทุกครั้งแผนการเหล่านี้ล้วนล้มเหลว เมื่อกระทำความผิดร้ายแรงพระเทวทัตก็สูญเสียการสนับสนุน จากเหล่าภิกษุและฆราวาส เขากลายเป็นบุคคลที่ถูกทอดทิ้งและหมดอำนาจตามที่เขาเคยไขว่คว้าไว้ บั้นปลายแห่งกรรม พระเทวทัตอาพาธหนัก ด้วยสำนึกในกรรมที่ตนได้กระทำ เขาปรารถนาจะกลับไปขอขมาต่อพระพุทธองค์ ทว่าระหว่างทางที่กำลังเดินไปยังพระเชตวันมหาวิหาร แผ่นดินได้แยกออกและสูบกลืนร่างของพระเทวทัตลงสู่ห้วงอเวจี พระองค์มิได้ทันพบพระพุทธเจ้าเพื่อขอขมา บทเรียนเรื่องนี้ เรื่องราวของพระเทวทัตเป็นบทเรียนที่สะท้อนให้เห็นถึงอำนาจของกิเลสที่สามารถบั่นทอนปัญญาและศรัทธาของมนุษย์ แม้จะมีปณิธานอันดีงามในช่วงแรก หากปล่อยให้ความทะเยอทะยานเข้าครอบงำ จิตใจก็อาจถูกบดบังจนมิอาจหวนคืนสู่ทางแห่งธรรม พระเทวทัตเคยเป็นพระภิกษุผู้มีความสามารถ แต่เพราะความริษยาและความปรารถนาในอำนาจ เขาจึงกลายเป็นบุคคลที่ถูกจารึกไว้ในหน้าประวัติศาสตร์ในฐานะผู้คิดคดต่อพระพุทธเจ้า อย่างไรก็ตาม หากพิจารณาในแง่หนึ่ง พระเทวทัตก็เป็นส่วนหนึ่งของพุทธประวัติที่ช่วยส่องให้เห็นคุณค่าของพระธรรม การรู้จักควบคุมตนเองและระวังจากความอิจฉา ย่อมนำพาชีวิตไปสู่ความสงบสุขได้แท้จริง ในเงามืดของพระเทวทัตนั้นเอง ได้สะท้อนให้เราเห็นถึงแสงสว่างของพระพุทธองค์